สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับมาแบบปัจจุบันทันด่วนหลังจากที่ไปคุยหลังเกมนะครับ เอฟ เอ คัพ นัดชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีเมื่อคืนนี้จบลงไปแล้วนะครับคลิปนี้มาฟันธงใส่สกอร์ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในช่วงคืนวันอาทิตย์วันนี้นะครับไล่ไปตั้งแต่หัวค่ำเลย สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยเคารพธงชาตินะครับสเปอร์ทีมลุ้น top four หรือจะเรียกว่าลุ้น top three ก็ได้นะครับไปเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ทีมหนีตายนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึงคู่ดึกของวันนี้นะครับสี่ทุ่มครึ่งก็เป็นเอเวอร์ตันทีมหนีตายอีกหนึ่งทีมนะครับเปิดกูดิสันพาร์คเจอกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็คู่มันเดย์ไนท์อีกหนึ่งคู่นะครับฟันธงแปดคู่รวดเลยนะครับคืนวันอาทิตย์เจ็ดคู่แล้วก็คืนมันเดย์ไนท์วันจันทร์อีกหนึ่งคู่ใครเจอใครบ้างไปดูกันเลยครับไปกันแบบรัวๆไม่ต้องอ้างอิงอะไรทั้งสิ้นนี่จัดมาให้แล้วนะครับ เริ่มกันที่วันอาทิตย์คืนนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยสเปอร์มีลุ้นถึงอันดับสามนะครับเนื่องจากเนื่องจากเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า มีคะแนนตามหลังเชลซีอยู่ ห้าแต้มครับ ตอนนี้เนี่ยเชลซีมีเจ็ดสิบสเปอร์มีหกสิบห้า แข่งเท่ากัน นะครับแข่งเท่ากันถ้าสเปอร์ชนะคืนนี้ตอนหกโมงครึ่งเนี่ยสเปอร์จะมีหกสิบแปดคะแนนตามหลังเชลซีแค่สองแต้มนั่นบังคับให้ เชลซีที่จะลงเล่นนัดรองสุดท้ายในช่วงกลางสัปดาห์นี้เนี่ยพลาดไม่ได้จนถึงนัดสุดท้ายหลังจากที่เมื่อคืนนี้อกหักแพ้นัดชิงชนะเลิศมานะครับ เช่นเดียวกันกับถ้าสเปอร์ชนะนะครับก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปอยู่อันดับสี่ชั่วคราวก่อนที่ปืนใหญ่จะไปเยือนสาริกาดงในคืนวันจันทร์ เพราะนั้นฟันธงนะครับเบิร์นลี่เองหนีตายสุดฤทธิ์แน่ครับเกมล่าสุดแม้ว่าจะแพ้มาแต่ลูกทีมของ ไม่ใช่ชอนไดสิตอนนี้โดนปลดไปแล้วนะครับเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของเบิร์นลี่เนี่ยนะครับ มีสามสิบสี่คะแนนเท่ากับลีดส์ทีมตกชั้นนะครับแต่ประตูได้เสียของเบิร์นลี่ดีกว่าเกือบครึ่ง นะครับก็คือเบิร์นลี่ลบสิบเจ็ดเอเวอร์ตันเอาขออภัยครับเบิร์นลี่ลบสิบเจ็ดลีดส์ยูไนเต็ดลบสามสิบแปด นะครับก็เท่ากับว่า ลีดส์เนี่ยนะครับมีประตูลบมากกว่า เบิร์นลี่อยู่ถึง สิบเก้าลูก นะครับเพราะนั้นเบิร์นลี่ได้เปรียบเรื่องของประตูได้เสียเยอะ เพราะนั้นขอแค่อย่าพลาดท่าให้ เขาเรียกว่าอะไร คือต้องพยายามเก็บคะแนนทุกนัด ให้ได้ในสองนัดที่เหลือก็คือคืนนี้เป็นนัดรองสุดท้าย เห็นไหมครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็จะแข่งพร้อมกัน เพราะฉะนั้น ลีดส์เนี่ยจะลงเล่นตอนสองทุ่มนะครับเบอร์ลี่เล่นตอนหัวค่ำมองตามหน้าสื่อแล้วนะครับ ตอนนี้สเปอร์มั่นใจมากหลังจากที่ นัดที่แล้วเนี่ยนะครับเปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลไปสามประตูต่อศูนย์ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของสเปอร์นะครับก่อนหน้านี้ก็เวลาเจอทีมใหญ่มักจะทำผลงานได้ดีนะครับชนะทั้งแมนซิตี้เสมอทั้งลิเวอร์พูลมาแล้วแต่ว่านะครับเราก็ ดูในช่วงหลังๆมาเนี่ยสเปอร์เองก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับมีฟอร์มที่ค่อนข้างแกว่งเหมือนกันแล้วระยะหลังเบอร์ลี่หลังจากปลดชอนไดส์ไปเนี่ยผลงานดี นะครับแต่เอาละบวกลบคูณหารเรื่องของอาวุธ เรื่องของความคมแล้วก็สภาพแวดล้อมได้เล่นที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมด้วย นะครับขออนุญาตจิ้มไปที่สเปอร์เจ้าบ้านน่าจะเบียดเก็บสามแต้มได้แต่สกอร์ไม่น่าห่างนะครับผมให้สเปอร์สองเบอร์ลี่หนึ่งเท่านั้นครับเป็นสกอร์ยอดฮิตนะครับ ขยับไปที่คู่สองทุ่มคืนนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับขอไล่เรียงไปทีละคู่ก่อนนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับคริสตัลพาเลซ นะครับทั้งสองทีมนี้แน่นอนครับ เป็นทีมที่อยู่กลางๆตารางแล้วก็ลุ้นอันดับเลขตัวเดียวนะครับ วิลล่าเนี่ยมีสี่สิบสามแต้มนะครับส่วนคริสตัลพาเลซทีมเยือนมีสี่สิบสี่แต้ม นะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะลุ้นเลขอันดับเก้า นะครับลุ้นเลขอันดับเก้าหมายถึงว่า จบฤดูกาลด้วยเลขตัวเดียวนะครับก็ยังมีโอกาสเพราะว่าไบรตันที่อยู่อันดับเก้าเนี่ยนะครับมีสี่สิบเจ็ดแต้ม ซึ่งนำหน้าพาเลซอยู่สามนำหน้าวิลล่าอยู่สี่แล้วก็พาเลซกับวิลล่าเนี่ยแข่งน้อยกว่าไบรตันด้วยเพราะนั้นมีโอกาสพลิกผันแซงเข้าป้ายเหมือนกันถ้าเล่นคิดแบบที่ผมพูดเนี่ยนะยกเว้นว่าวิลล่ากับพาเลซไม่เอาอะไรแล้วอันนั้นก็อยู่ที่ผู้จัดการทีมซึ่งผมมองว่าผู้จัดการทีมของวิลล่าคือสตีเฟนเจอราร์ดนะครับแล้วก็พาเลซมีแพทริกเวียร่าเป็นอดีตตำนานของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลคงจะไม่ยอมให้ลูกทีมเล่น แบบงอกๆแงกๆแน่นอนนะครับเพราะนั้นเอาละครับวิลล่าเองระยะหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับส่วนพาเลซเองตั้งแต่ตกรอบ เอฟ เอ คัพไป รอบรองที่แพ้เชลซีนั้นก็ ผลงานก็ไม่ได้ดีมากนะครับมีมีแพ้มีเสมอมีชนะเพราะนั้นก็ฟันธงเอาแบบว่ารักพี่เสียดายน้องแล้วกันนะครับคู่นี้ให้แอสตันวิลล่าหนึ่งคริสตัลพาเลซหนึ่งครับแต่ถ้าจะให้เลือกทีมชนะยังยังแอบหวังลึกๆว่าวิลล่าจะเบียดเข้าเส้นชัยได้นะครับ ไปที่ลีดส์กับไบรตันนะครับลีดส์เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับติดลบอยู่ถึงสามสิบแปดลูกได้เสียนี่เป็นรองเบอร์ลี่บานเลยแม้ว่าจะมีคะแนนเท่ากันอยู่ก็ตามเพราะนั้นวิธีเดียวที่จะที่ลีดส์จะแซงเบอร์ลี่ได้คือต้องลุ้นให้เบอร์ลี่ไม่ชนะสเปอร์แล้วลีดส์ต้องชนะไบรตัน นะครับจึงจะแซงทั้งเบอร์ลี่และเอเวอร์ตันขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สิบหกได้เพราะว่าเอเวอร์ตันในแข่งที่หลังลีดส์ โอกาสมีนะครับที่ลีดส์จะเก็บชัยชนะเหนือไบรตันได้แต่แน่นอนครับไบรตันเองอย่างที่ผมบอกครับเป็นทีมอยู่ในกลุ่มเดียวกับวิลล่าและพาเลส ซึ่งถ้ามองดูตารางคะแนนเนี่ย ไบรตันมีลุ้นถึงอันดับแปด เพราะตามหลังวูฟอยู่แค่สามแต้มประตูได้เสียก็ห่างกันแค่ลูกเดียวคือวูฟลบสามไบรตันลบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไบรตันชนะได้ก็มีโอกาสที่จะแซงวูฟขึ้นไป แล้วอย่าลืมนะครับวูฟเนี่ยแพ้แมนซิตี้มาเละเทะแล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็มีโปรแกรมนัดรองสุดท้ายและตามด้วยนัดสุดท้ายจะต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ด้วยโอกาสที่ไบรตันจะจบอันดับแปดมีเพราะฉะนั้นลีดส์ก็ไม่ง่ายครับหลังเกมล่าสุดก็โดนเชลซีถล่มไป สามศูนย์ ดูแล้ว รักพี่เสียดายน้องครับไบรตันเองก็เป็นทีมที่แพ้ยากเสมอเยอะทีมหนึ่งส่วนลีดส์เอง ระยะหลังแม้ว่าจะพยายามเปิดเกมรุกนะครับหน้าไม่คมหลังก็หลุดลุ่ยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเอาไปอีกหนึ่งหนึ่งคู่ที่น่าจะแบ่งแต้มกัน นะครับผมให้ลีดส์หนึ่งไบรตันหนึ่งครับดีไม่ดีเนี่ยโดนไบรตันบุกไปเก็บสามแต้มด้วยนะครับ ขยับถัดมาครับวัตฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ครับเจ้าบ้านเนี่ยตกชั้นตามนอริชซิตี้ไปแล้วครับส่วนเลสเตอร์ ก็อย่างที่บอกครับเลสเตอร์เองตอนนี้อยู่อันดับสิบนะครับมีสี่สิบห้าคะแนนตามหลังไบรตันอยู่ เอ่อสองคะแนนและตามหลัง วูฟแฮมตันอยู่ห้าแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเพราะนั้นเลสเตอร์มองตามทฤษฎี ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกไบรตันวิลล่าและพาเลสนะครับคือยังมีลุ้นถึงอันดับแปดด้วยซ้ำสำหรับเลสเตอร์ เพราะฉะนั้นจิ้งจอกสยามโอกาสดีครับที่จะเก็บสามแต้มได้ส่วนวัตฟอร์ดนัดที่แล้วแม้ว่าจะเสมอกับเอเวอร์ตันมา ศูนย์ศูนย์ แต่นั่นก็คงจะไม่มีแรงจูงใจอะไรแล้วนะครับเล่นให้จบโปรแกรมของฤดูกาลไปเท่านั้นยังเชื่อว่าแรงจูงใจของทีมเยือนจิ้งจอกสยามมีมากกว่านะครับแต่สกอร์เนี่ยจะขาดหรือเปล่าอันนั้นก็อยู่ที่กองหน้าของเลสเตอร์เป็นหลักเพราะว่าระยะหลังเจมี่วาร์ดี้ก็มักจะไม่ค่อยยิงเหมือนกัน จิ้มไปที่ วัตฟอร์ดหนึ่งเลสเตอร์ สองครับหรืออาจจะเป็นเลสเตอร์บุกไปชนะ สองศูนย์ สองประตูขึ้นไปก็ได้นะครับคู่นี้ อ่ะก่อนจะพูดถึงเวสต์แฮมกับแมนซิตี้ขอข้ามไปที่วูฟแฮมตันกับนอริชก่อนนะครับเตะสองทุ่มเหมือนกันอย่างที่บอกนะครับวูฟเมื่อกี้พูดผิดว่าจะแข่งนัดที่สามสิบ สามสิบเจ็ด กลางสัปดาห์เนี่ยจริงๆแข่งตอนสองทุ่มนะครับลืมนะครับ เป็นวูฟนะครับเปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้ซึ่งตกชั้นไปแล้วแน่นอนครับวูฟเนี่ยเล่นพร้อมกับไบรตัน ตอนสองทุ่มเหมือนกันก็บอกว่าห้ามพลาดไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้ในบ้านของตนเองเพราะถ้าพลาดมา มีโอกาสที่จะโดนไบรตันกับเลสเตอร์หายใจรดต้นคอโดยเฉพาะไบรตันนะครับถ้าสมมติสมมตินะ วูฟแฮมตันไปแพ้นอริชคาบ้านขึ้นมาเนี่ย แล้วเกิดไบรตันบุกไปชนะลีดส์เนี่ยอันนั้นคือวูฟมีโอกาสหล่นมาถึงอันดับเก้า และถ้าเลสเตอร์ชนะด้วยเนี่ยโอ้โหทีนี้แหละครับบันเทิงเลยนะครับบันเทิงเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นวูฟเองดูจากหน้าเสือแล้วนะครับแม้ว่าฟอร์มล่าสุดจะโดนแมนซิตี้ถลกหนังหมาไป ก็คงจะไม่เลวร้ายมากกับการเล่นในบ้านของตนเองแล้วเจอทีมท้ายตารางคือนัดที่แล้วเนี่ยเจอจ่าฝูงอย่างเรือใบแน่นอนครับคุณภาพมันสู้ไม่ได้แล้ววูฟแฮมตันเล่นแบบไม่มีใจด้วยแม้ว่าจะตีเสมอได้นะครับ มาเจอกับนอริชทีมที่ไม่มีอะไรลุ้นแล้วนะครับเพราะนั้นต้องสามแต้มเท่านั้น ก็มองว่าวูฟน่าจะชนะนอริชซิตี้ได้นะครับด้วยสกอร์ เอาแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์พอเพราะกองหน้าไม่ค่อยยิง นะครับเออดีไม่ดีนี่โดนนอริชมาแบบเล่นชิวๆสบายๆกองหลังวูฟรั่วๆนี่ดีไม่ดีอาจจะเสมอด้วยนะครับให้วูฟชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ย้อนไปดูคู่เอกของคืนนี้ผมให้เป็นคู่เอกเลยนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้าน เปิดลอนดอนสเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแล้วก็ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมเคยออกแถลงการในส่วนของตัวเองไปแล้วในฐานะเดอะค็อป คนหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้แชมป์อยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูล จะไปแย่งมาคงยากถ้าซิตี้ไม่ทำหล่นเอง ฟังให้ดีนะครับลิเวอร์พูลคงจะไปแย่งแชมป์มาจากมือของแมนซิตี้ยาก เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ถ้าซิตี้ไม่ทำหล่นมาเองเพราะฉะนั้นเกมคืนนี้นะครับความได้เปรียบของซิตี้เนี่ยเต็มอัตราศึกนะครับประตูได้เสียมีมากกว่าลิเวอร์พูลถึงเจ็ดลูกนะครับคือตอนนี้ประตูยิงได้ก็เยอะกว่าประตูบวกลบก็ดีกว่าคะแนนก็นำอยู่ถึงสามแต้มเพราะนั้นถ้าซิตี้ชนะคืนนี้เนี่ยคะแนนจะทิ้งห่างลิเวอร์พูลเป็นหกแต้ม ซึ่งนั่น ลิเวอร์พูลแม้ว่าจะเหลืออยู่สองนัดแต่ประตูได้เสียมันคงจะไม่สามารถยิงถล่มเซาท์แฮมป์ตันกลางสัปดาห์นี้แล้วก็ไปถล่มวูฟแฮมป์ตันนัดสุดท้ายเพื่อเอาประตูได้เสีย แล้วก็จะเท่ากับแมนซิตี้ได้และที่สำคัญต้องแช่งให้ซิตี้แพ้สองนัด ซึ่งโอเคแหละถ้ามองกันตามทฤษฎีโอกาสที่ซิตี้จะแพ้ก็แพ้คืนนี้ แต่ถามว่านัดสุดท้ายเล่นต่อหน้าแฟนๆที่เอติฮัดเจอกับวิลล่าของเจอราร์ดที่ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้ แล้วเพื่อนๆคิดว่าแมนซิตี้จะแพ้คาบ้านไหมล่ะครับ <laughs> ซึ่งโอกาสโอ้โหยิ่งยิ่งกว่างมเข็มในทะเลไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะมันมีโอกาสแต่มันน้อย นะครับเพราะนั้นคืนนี้ฟันธงเอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมให้เวสต์แฮมหนึ่งแมนซิตี้สาม เพราะว่าซิตี้ยิงถล่มมาหลายนัดแล้วเชื่อว่าเกมรุกของซิตี้น่าจะยังทำงานอย่างต่อเนื่อง ส่วนจะยิงได้มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่เกมรับของเวสต์แฮม นะครับถ้าเกมของเวสต์แฮมสามารถ ตอบโต้หรือ counter attack นะครับกวนใจแนวรับของแมนซิตี้ได้บ้างนะครับในวันที่ไม่มีทางด้านของ เอ่อเอเบริกลาป็อกใช่ไหมครับรู้สึกจะให้แฟร์นันดินโญ่ลงมาเล่นเซนเตอร์ฮาฟแทนเนี่ยก็ ก็นั่นแหละครับต้องดูที่เกมของเวสต์แฮมถ้าเวสต์แฮม วางแท็กติกมาดีนักเตะสามารถ รบกวนแนวรับของแมนซิตี้ได้อันนั้นก็อาจจะทำให้เกมรุกของซิตี้เดินหน้าไม่เต็มสูบซึ่งเป๊ปก็ต้องเน้นเอาชัวร์เพราะว่าโอเคแหละสิ่งที่อยากจะทำทำมาแล้วในช่วง สี่ห้า นัดก่อนหน้านี้โดยเฉพาะการยิงประตูตุนแล้วก็ทำคะแนนทิ้งห่างลิเวอร์พูลออกไปเกมคืนนี้ก็น่าจะแค่ประคองและไม่ต้องบุ่มบามมากเรียกว่าย่างสามขุมค่อยๆนวดไปว่าอย่างนั้นเถอะนะครับถ้าเวสต์แฮมจิตตกหรือเปิดช่องโหว่เมื่อไหร่ก็มีโอกาสไส้แตกเหมือน สี่ห้า ทีมก่อนหน้านั้นที่โดนแมนซิตี้ยิงมาแต่สกอร์ผมให้ก็คงจะไม่น่ามากเหมือนทีมก่อนๆนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเองก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีห้าสิบห้าแต้มนะครับตามหลังแมนยูอยู่แค่สามคะแนนแล้วประตูได้เสียเนี่ยบวกมากกว่าแมนยูถึงสิบลูก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวสต์แฮมชนะ ก็มีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสถ้าเวสต์แฮมชนะจะขึ้นอันดับหก ไปอยู่ในพื้นที่ของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็จะถีบแมนยูหล่นมาอยู่อันดับเจ็ดซึ่งเป็นพื้นที่ของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกถ้วยยุโรปใบเล็กสุดนะครับอ่ะวันนั้นให้แมนซิตี้บุกไปชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง นะครับเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันตอนสองทุ่มเมืองไทยนะครับแอดมินจะพากเสียงด้วยนะครับ ไปที่คู่ดึกของวันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แน่นอนครับเอเวอร์ตันระยะหลังมีการชนะเชลซีมาชนะเลสเตอร์มาแล้วก็มีสะดุดเสมอวัตฟอร์ดล่าสุด ศูนย์ศูนย์ แต่สถานการณ์ก็ต้องบอกว่า แม้ว่าจะอยู่อันดับ สิบหก แต่คะแนนนำลีดส์ยูไนเต็ดทีมตกชั้นอยู่แค่ สอง คะแนน นะครับอันนี้ก็ประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆที่กูดิสันพาร์คเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ลอยตัวแล้วนะครับเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเป็นทีมในกลุ่มเดียวกับพวกวิลล่าพาเลตไบรตันเลสเตอร์พวกนั้นนะครับรวมถึงนิวคาสเซิลด้วยมี สี่สิบสาม คะแนนเท่ากับสาริกาดงมีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่เลขหลักเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นแช่ง คู่แข่งด้วยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดวันนั้นดูแล้วเอเวอร์ตันก็น่าจะมีแต้มในบ้านของตนเองนะครับ แต่จะดีพอที่จะชนะเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่านั่นสิเกมรุกเอเวอร์ตันแม้ว่าจะชนะก็แบบ สกอร์หนึ่งลูกสองลูกยิงประมาณนี้นะครับเพราะนั้นผมฟันธงให้เสมอกันอีกหนึ่งนัดนะครับผมให้เอเวอร์ตันหนึ่งเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งครับไปที่คู่สุดท้ายล่างสุดนะครับคืนวันจันทร์นะครับเช้ามืดวันอังคารนะครับตีสองตามเวลาในประเทศไทยสาริกาดงนิวคาสเซิลครับเปิดกูดิสันพาร์คไม่ใช่กูดิสันพาร์คมั่วซั่วและแอดมินนี่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเจอกับอาร์เซนอล อาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้สเปอร์มา สามศูนย์ ทำให้ อาจจะนะครับอาจจะก่อน ก่อนที่อาร์เซนอลจะลงแข่งกับนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะโดนสเปอร์แซงแล้วเพราะว่าสเปอร์เล่นคู่แรกเจอกับเบิร์นลี่คืนนี้นะครับอ่าเพราะนั้นอาร์เซนอลไปเล่นคืนวันจันทร์ ก็ไม่รู้จะเป๋แล้วเป๋ยาวหรือเปล่านะครับแล้วมักจะพลาดกับทีมแบบนี้ด้วยสำหรับอาร์เซนอล นะครับอ่าแต่ดูแล้วแรงจูงใจแล้วถือว่า ผมเอาใจเชียร์อาร์เซนอลแล้วเอาใจช่วยมิเกลอาร์เตต้าแล้วกัน เพราะว่าสร้างทีมด้วยการใช้งบประมาณที่มีอย่างจำกัด เจ้าของให้เงินอย่างจำกัด จะต้องเอาพวกดาวรุ่งขึ้นมาปฏิปต่อผสมผสานกับพวกตัวเก่าๆ จนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีถ้วยแชมป์อะไรแต่ ก็ทำให้แฟนๆ The Gunners ได้เห็นอนาคตของดาวรุ่งทั้งหลายทั้งมวลนะครับ เพราะนั้นเอาใจเชียร์อาร์เซนอลนะครับ ผมให้นิวคาสเซิลหนึ่งอาร์เซนอลสองครับ นี่คือฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คืนวันอาทิตย์แล้วก็คืนวันจันทร์Monday Night นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ กดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามพ่ออุ้ม Football Life นะครับ ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับ กับผลิตภัณฑ์ สบู่กายาไวท์โซฟครับ เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของ ผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับหนึ่งก้อนเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาสิวกับความหมองคล้ำเนี่ยรับรองนะครับแอดมินแอดมิน confirm จากการใช้ด้วยตนเองนะครับทดลองใช้เองมั่นใจนะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับตรีชฎา Extra Body Serum นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นเตานะครับตุ่มหนังไก่รักแร้ดำข้อศอกดำเข่าดำตาตุ่มดำด้านนะครับหนึ่งซองห้าสิบเก้าบาทหรือยกกล่องสิบซองสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ได้คุณยุ้ยจิรนันท์มาเป็นพรีเซนเตอร์สุดสวยด้วยนะครับทิ้งท้ายกับชามัตเตครับท่านใดมีปัญหาเรื่องของท้องผูกเรื้อรังขับถ่ายไม่เป็นเวลาระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีนะครับอยู่ในช่วงการควบคุมน้ำหนัก อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยกับชามัตเตนะครับหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดโปรโมชั่นสวยๆตอนนี้นะครับสั่งสองแถมหนึ่งแถมขวดชงชาให้ด้วยสนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ตอนสองทุ่มครับช่วงพากย์เสียงกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทางทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube กดติดตามเลยจ้าแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ